ที่เขาเอิ้นบักนะลูกเพราะเรายังไม่แก่นะลูก
น้องเขียนป้ายใส่ข้างรถ
ใครเขาเอิ้นพ่อยังขาคืองามแล้วโอ้โหโอ้
เอิ้นบักเออ
คือไม่ไก่ฟังกันเนาะ
ผมไม่เขียน
ที่สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะค่ะกำลังติดตามเนาะค่ะมื้อนี้เป็นวันที่เก้าเนาะค่ะมื้อนี้ก็วันที่เก้ามิถุนา 2566พอดีตรงกับมื้อวันเกิดของพ่อหำเนาะค่ะ
มิถุนาครับ ครับผม
ของพ่อหำก็เพิ่นเกิดพศใดก็พ่อนิด09ติ
ศูนย์เกิด
เกิด 0
เกิดสองพันห้าร้อย
บ่แม่นของพ่อหำแม่
โอ้แล้วเกิดวันที่วันที่
เลาอายุ59 แล้ว
เก้าเนาะ
อ๋อ
แล้ว
อันนี้
เลาเกิด พ.
หาสิบเก้า
ศ. สองพัน
บ่แม่นอันนี้ก็
สองพันห้าร้อยเจ็ด
ก็เกิดปีเดียวกันแม่นบ่
ไม่ใช่พ่อหำพ่อ
ก็นั่นล่ะมื้ออื่นนี่อ้ายวันเกิดอ้าย
วัน
เออวันเกิด
เอ
เดียวกัน
แล้ว
วันเดียวกันกับพ่อทัพพี
วันเกิดพี่นิสาที่น้องจันทร์มื้อนี้เอาพวก
ว่าเป็นน้องเจ้าหาปี
ถ้าถ้ารอฟังเด้อมื้อนี้พี่นิสาที่น้องจันทร์มาเด้มื้อนี้มากราบปู่
ครับผม ครับ
กำลังโสกันเรื่องอายุอยู่ค่ะ
มื้ออื่นวันเกิดมื้ออื่นวันเกิดวันที่10เนี่ยมิถุนายน
เออ
หั้น
นี่
แต่ พ.ศ.
59
มื้อนี้วันที่เก้า
พ.ศ. ห่างห่างกันห้าปี
59 ต้องเกิดพ.ศ.
เกิดวันที่ 10 มื้อ
07
เออศูเออ07 แม่นบ่
วาน พี่กายนี่
แม่นค่ะสองห้าศูนย์เจ็ด
มา มางานไอ้หำน่ะ
อันแม่ครูแล้วว่าแต่ 09เออ 07
หำ
เพราะว่าเลาสิอายุตรงกับพ่อมัน
ก็ไปเป่าเค้กนำกันว่า
หั้นพอห้าสิบเก้าปี
เออใส่จัดใส่กันเลยติพ่อ
แล้วว่ามื้อเดียวกันแล้วว่า
จะเจอกัน
โอ้เกิดพร้อมกันได้ติพ่อนี่
แล้วว่าเกิด
คนละคนละมื้อ
อ่ะผู้หนึ่งเกิดวันที่เก้าผู้หนึ่งเกิดวัน
มื้ออื่น
มื้อใกล้
ที่
โอ
เดียวกันเนาะ
10 ก็เรียกว่าจัดใส่กันเลยกับพ่อหำนี่
้อับ
ห่างห่างกันห้าปีแม่นบ่
ครับผมโอ้ ครับ
พี่กายนี่ก็เป่าเค้กนำกัน
ห่างหาปีนี่
ปีนี้ก็สิไปเป่าเค้กนำ
ห่างห้าปี
เออไปเป่า
กัน
ครับเออ
เค้กนำกันมื้อแลงเด้อสิไปเป่าเค้กพบพ้อกับไอ้นิสาที่ทองจันทร์ลุงโลดเพชรธงชัยแม่ครูหอมหวนนะคะเด้อนำพ้องแม่นบ่ค่ะบ้านป๋าหำบ้าน
ครับอา ครับผม
บ้าน
คุณแม่ประไพนะคะ
บ้าน
ครับผม
ค่ะ
บ้านหยังก็ซื้อบ้าน
บ้านน้องโจดติแม่นบ่
ชื่อน้องโจดติบ้านก็บ่รู้จักชื่อ
บ้านหนองโจดเนาะครับเนาะ
บ้านน้องโจด
บ้านน้องโจดทางนั้นพู้นล่ะ
ครับผม
อำเภอน้ำพองอำเภอน้ำพอง
ไปซื่อๆเดะบ่รู้จัก
อำเภอ
ว่าน้ำพอง
เขื่อน
น้ำพอง
ใกล้ๆปากเขื่อนอุบลรัตน์นั่นน่ะ
โอ้ค่ะ
ปากทางเขาเขื่อน
เพราะว่าแม่ครูไปแม่ครูบ่ได้ขับรถแม่ครูเลยบ่รู้ว่าบ้านใด <laughs> เขาพาไปฮอดรถ ค่ะเอารอเด้อค่ะ
บ่มีหน้าที่
FC เด้อกดติดตามเออเดี๋ยว
เรื่องนี้ล่ะให้
ครับผม
ปู่เลาสิว่าจั่งใดเนาะไอ้นิดสาธิตทองจันทร์มื้อนี้เพิ่นมาใส่เสียงเพลง
โอ
เพ้ลงหยังก็พ่อเพลงนั้น
ลืมเขา
ลืมเออลืมเขาซะอ้ายนะคะ
ลืมเขาซะ ลืมเขาซะอ้าย
เออชุดเพลงใหม่นะคะ ลืมเขาซะอ้ายร้องคู่กับแม่ครูรอติดตามเด้อค่ะ
ครับผม
กับนิทานบางบท แม่ครูก็สิไปรำอีกมื้อนี้นะคะ เป็นสองตอนถ้ารอติดตามชมแล้วก็ม่วนนะคะ นิทานบางบท แต่ว่าเป็นเพลงร้องผู้เดียว
โอ้ มาใกล้เสียงเพลงชุดใหม่แม่นบ่ครับ
อืมชุดใหม่ใส่เสียงเลยค่ะบัดนี้เออเรียบร้อย
ครับ ใหม่ๆ new ๆ เลยครับ
เร็วๆบ่นานเกินรอรอติดตามค่ะ
ใช้เวลาแต่งจักมื้อครับชุดนี้
ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมง ครับผมอา
ส้มควร
เออ ครึ่งชั่วโมงค่ะขึ้น
ครับผม
ขึ้นมาเรื่อยค่ะบ่อันส่วนอันอิหยังก็เพลงหยังก็เพลงอันลืมเขาซะอ้ายนะคะ
ครับผม
บ่นานเกินรออ้ายนิดไปใส่เสียงมื้อนี้อาจจะเนาะค่ะทางช่องเราอาจจะไปถ่ายให้เบิ่งนำนะคะ
ครับผม
ค่ะรอติดตามเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาขึ้นขันให้ปู่ก่อนห่าได้โชคได้หมานแม่นบ่
ครับ มื้อนี้
อืม
พ่อนิดสิมาอ้อนปู่ตาเรา
เรามาขอพร
ครับเออ ว่าปู่ตา
มาขอพรจะ
ขอพรปู่ตา
ครับ
มาขอพรปู่ตา
ครับผม
แล้วมื้อแลงไปพบพ้อกันอยู่น้ำพองนะคะเนาะอานิมนต์ปู่บัดนี้
พุทโธสังโฆธัมโมว้าวมาแล้วกันบัด อ้าวเป่าม่วงก่อนแต่ก็มันจะขังขังว่า
ครับปู
เออนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเออนะโมตัสสะผู้ยือเออแล้วจะมาศึกษาก็นั่นคือว่าคือเรื่องของชาเมื่อว่ากันว่า เออ แต่งขันนิมนต์ปู่ตาเนาะปู่พุ่มอืมอ่าวันนี้ได้ยินข่าวว่า
ครับ
อืม ว่าน้องนิกน่ะอืมมาหาพ่อ อืมเป็นยังไงบ้างเนาะคือเออเขาเรียกอุตส่าห์ข้าวพวกเราหัวใจมันตึงพลิกจังหวะทางนี้มารับขันอืมมาลูกมาอืม
เอาไป อ่ะวันนี้แหละ
เออ ของนึกใช่ไหมอืม อันนี้ขอกราบคารวะองค์ปู่ว่าท่านว่า อืมบ่ได้มาคือพอข้างยากว่าท่านอืมมือนี่เสียสละมาได้อพอมือเป็นงานว่าเกิดเพื่อนว่าท่านว่า เออป๋าหามว่าท่านว่า อืมเนาะ
วันเกิดข่อยมื้ออื่น
เขาเรียก เออ เขาเรียกแค่ป๋านึกมาล่ำบอกอืมโอ้เรียกเป็นป๋าของเขาทุกคนอืมเนาะเออ ของนึกขาคือของการวันนี้มากราบคารวะองค์ปู่ท่าน เออ แล้วก็จะมาขอพรจากอีพ่อขอโชคขอลาภด้วย เออ ขอทรัพย์สินเงินทองแบ่งให้ลูกใช้บ้างเถอะพ่ออย่าใช้คนเดียวอืมเดี๋ยวมันจะมอดจอ เดี๋ยวมันถึงมอดจอบอกเงืออืม
ครับ
เอออยากขออีพ่ออีพ่อว่าไงจะ
ร่างกายแข็งแรง
อนุญาตให้ลูกไหมร่างกายก็ให้มีแข็งแรงหน่อยเวลารำหน่อยอีพ่ออย่าให้มันเหมื่อยเด้อว่าช่างอืมเออบ่เมื่อยแบบนี้ถ้าอย่างนี้เสียงดนตรีนะหัวใจหาวปิ้วปิ้วขุนตัวเนาะร้องเพลงมวนก็นึกหนังว่ามันธรรมดานะ
ครับ
ผู้ใดได้ฟังแล้วลึกซึ้งและกินใจแม่คู่กำลังแต่งเพลงให้นึกร้อง อืมเรื่องเขาชาอายว่าท่านว่า
ครับ
เปิดจะลืมบ่ล่ะอืม เออกะร้องฟังเบิ่งตัวลืมบ่ลืมมันบ่
ครับ
อืม โอ้ไอ้นึกขาคือของการร้องเพลงเพราะมากอือพอร้องเพลงเพราะมากอือพอว่าท่านว่า เออเฒ่าก็ไม่พอจะว่าให้เสียงดีว่าท่านว่า อืมก็เฒ่าแล้วเนาะเนาะเกิดโดดแล้วเนาะเนาะ
เออก็สิเกิดโดนแล้วเนาะ
เออไม่จักปีละเงิน
เอ้าตามพศเลย
ชิบเก้าบ่ลูก โอ้ยเงินผมจะชิบเก้าปีบาทเนี่ยปัดแต่ละเงืองจับเก้ากำโอ้เกิดไม่อือคือ เกิดได้ชิบเก้าปีเนี่ยอืม โอ้กับว่าจะเท่าแล้วพอเออคันรวมได้ก็ย่นจังชิบเก้าถ้าว่าขันนึกว่าเนาะเนาะ
เออ 19ก็สิเฒ่าก็สิหนุ่มลงแล้วเนาะ
เออ เออมันเท่าอยู่ปีละนึกได้พออืมเขาเท่านี้ละอายุนั่นน่ะ เออ ถามว่าอันนี้ขาคือของการดวงดีไหมอืมเคาะเคียงเว้นห่างไม่มือถามว่าดวงดีไหมอืมมาหาพอดวงดีลูกอืมข้ามามาดวงบ่ดีแล้วเนี่ยเด้อ
ครับ
พยายามมาหาพอดูดู เออมาร้องเพลงให้พ่อฟัง
ดวงดีหลาจังได้มา
เออดวงบ่ดีบ่ได้มาพอกันนะ
ครับบ่เห็นหรอก
เออ เขาว่าทำบุญร่วมค่ะ ตักบาตรร่วมขันกันได้มาพอกันเด้อบ่แม่นลูกหลานพ่อกับบ่ได้มาได้แม่นบ่คือ
ครับ
อืมบุญร้ายสายเงาเด้อ
ครับผม
เออบุญร้ายสายเงานึกร้องเพลงตั้งแต่น้อยๆคือล่ะเออหามาพอมาพอเฒ่า
จักหน่อยบ่หน่อยคือคือที่เจ้าอุ้ม
พ้อกันตอน
เออเขาร้องเป็นว่าคือทั่วบักเนกมาว่าข้างบักขาคือมาหัวคอกำปั้นน่ะแม่บักขาคือมาว่าข้างกูไปเบิ่งบ่อะกูเห็นกูคือว่าข้างบักบักขาคือกูเห็นในจอนั่นน่ะว่าข้างว่าบักมันใช้แว่นตาดื้อๆ
ขึ้นเวทีนี่ โอ้ยที่เอ็นเต้นนี่ เขาบอก เขาบอก ว่าแต่สมัยแต่
เขาว่าจะคือ
สมัยแต่กี้เขาไม่เห็นอยู่ในจอเนี่ยเขาเห็นอยู่ในรถ
โอ้ยคู่มือเนี่ยเขาเห็นด้วย
เขาเขียนป้ายไปติดรถเขาโอ้ยรถบักสาธิตมาแล้วลูกหลานเฮา
ที่เขาเอิ้นบักนะลูก
รถบักสาธิตมาแล้ว
เพราะเรายังไม่แก่นะลูก
ว่าเขาเขียนป้ายใส่ข้างรถเขา
ใครเขาเอิ้นพ่อยังขาคืองามแล้วโอ้โหโอ้คือไม่ไก่ฟังกันเนาะ
โอ้ยผมบ่ได้ ผมบ่เครียดดอกเป็นพ่อใหญ่ผมก็บ่เครียด
เอ อก็เครียดคือแต่ว่ามันเครื่องแสดงว่าคือเข่าข้างคู่ขันเขาเอิ้นพ่อไงเอิ้น
ดีกว่าดิ
อันเอิ้นบักงืดบักขาขึ้นมาแล้วคือว่าใครหัวเขาก็ปั่นเรียไปบอกแม่เด้อแม่แม่บักขาขึ้นมาแล้วแม่เกิดคนพอนะผมเด็กน้อยคือไปเอื้อนนั่นน่ะป้ามาหมาเกจะมาลูกผู้ใหญ่ว่าข้างมา
โอ้ยมาแล้ว เอาครับ
อีพ่อ บักขาขึ้นมาแล้วเขาอีเดือนเพ่งเขาเอิ้นอีหว่ามึงดูเรื่อง
ว่ามื้อแลงมีลุงโลด
ครับปู่
เอาบักโลดก็มา
สาธิต โลดมามื้อแลง
เออบักโลดมาบัก
งานเสียหำ
บักโลดบักแข็งยังไงอุ๊บหลายแล
เดือนเพ็ญเขาก็อยากมาอยู่
้วคำฮุบแล้วบ่ถือเรื่องบ่ถือเนาะ
เดือนเพ็ญก็อยากมาอีก
เอออีนังเดือนเพ่งว่ะ
มาแล้วก็อยากมาอีกครับ
เออยังบ่มากราบคารวะพออยู่เลยอีนังเดือนเพ่ง
เขามาเทียเขามาเทียหนึงแล้ว
บ่ทันขึ้นมาบ่แม่นบ่
แต่ว่าเขาบ่ได้มานี่
หึ บ่ได้มาหาพอได้
แต่เขามาบ้านมืด แล้วเขาว่าเขาก็อยากมาน้ำอายอยู่
โอ้ อีนังอีนังเดือนเพ่งน่ะ
ครับ
บ่
ครับ
มันเป็นผู้จังไดอีนังเดือนเพ่งน่ะ
มันก็เป็นผู้จังซี่แหละ
จังไดมันตอบบูถ้าพูดจังคือน่ะ
ผม ว่าสู่ฟังผมปล่อยคลิปออกไปเมื่อนั้นมันอ้าวไอ้นี่สาธิตมีมีเดือนเพ็ญเดือนเพ็ญคือมีสองคนเหมือนกัน
โอ้ บ่ไปจะข้างบ่เงื้อ
ครับ
อีนั่นเดี๋ยวเพิ่นมันคืออีแม่ครูบ่ไปจะข้างบ่
เขาเห็นอยู่เวทีเขาว่า
อืม
สาธิตเดือนเพ็ญมีสองคนมาสั่น
อีนั่นเดี๋ยวเพิ่นคือได้มาหาพ่อบ่นอนเบิ่งก็เด้อ
เขามาบอก
เอ้า
ว่า
คือได้มาดูเดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออยากเบิ่งหน้าดูดิ
บ่อยากมาครับ ครับ
ร่ำเป็นรู้เดือนเพิ่นน่ะ
อืม
บ่เคยได้ยินว่าพ่อคือบ่ฮู้จักนี่
ผู้ เดี๋ยวก็ได้เห็นแต่ว่าคันได้มาแล้ว
อื
ผู้ก็สิติดใจนั่นล่ะเสียงเขาน่ะ
ม อืม
เบิ่งเอาโลด
แต่ว่าถือแต่บักนึกกับบักโลดหรือล่ะคือเดือนเพิ่นเป็นผู้จังไดเนาะ
ไผก็อยากมา
คืออินขายเหียนบ่น้อง
ไผก็ ซื้อแต่
อย่างมั่งแม่งคือขายเหียนพอบอกโอ้หันคือขายเหียนเจ้ามากเลยลูกเด้อคือราชาปื้อพูด
นี่ก็อยากมา
เออ
หลายคนอยู่ปู่อยากมานี่
อยาก อยากมากกับมาหาพอแต่ตัวมันคืองากคือชาตินะเขาอยากมาก
ครับ
อืม
เขาอยากมาหลายอยู่ครับผม
เอาก็คืออีนั่งอยากเพิ่งอยากมาหาพอบ่
ครับ
เอาก็คือปากปากเลิกเขาอยากมาหาพอ
ครับผม
อืม
ครับผม
ว่าบ่มือค่าน้ำมันว่ะคือ
เออ
เอาฝากไปค่าน้ำมันให้อีนั่งเดือนเพิ่งได้
อืมเท่าไหร่
ให้สิบหกบาทไป
สิบหกโอ้
ให้อีนั่งเดือนเพิ่งสิบหกบาทเด้อ
ครับ
อืมแต่มาแน่นะบัดนี้ถ้าเบิ่งเด้อนี่ถ้าเบิ่งเด้อนี่ว่าพอแน่นอนบ่
อืม ครับ สาธุ
พอคงคารถไปเรื่อยไปเขาอยากมาเห็นพอ
ได้ค่ารถปานนี้เขาก็อยากมาแล้วเนาะ
ให้สิบหกนะหมายเงิน
ครับ
อืมปากบอกอีนั่งเดือนเพิ่งเด้อเด้อ
ครับผม
ใครอยากมาน่ะ อืมพ่อก็จะเข็นหนาว่าคนชื่อว่าเดือนเพ็ญมันจะสวยขนาดไหน อืมจะชูไม่คู่พอใจบ่มาขักมันเนาะ
ฝาก
หุ่นดือบ่นึกหุ่นดือบ่นึก
ปู่
มันดี
ฝากค่าน้ำมันไปให้อั่นแม่เดือนเพ็ญสิบ่ดีใจจนหัวซักหัวขวมบ่ปู่
หืม
ดีใจแล้วเนาะ
หัวช้าคันเร็ว อืมเขาอย่างเงี้ยว่าพอปากมาใหายโอ้จะมาคือใจรู้เนาะแต่ว่ามันหัวขาดเลยเรื่องเด้อเออผัดกึ้งเต้งอะนะ
ครับ
บ่เคยมาจะคือพอคือฝากไม่ผู้ขาจะมาถือใจแล้วว่าค่ะ
ครับ
ฝากไปให้คลิปหกบาทนะลูกนะ
ครับผม
เออฝากไปให้ถือหกแต่ว่านี่เป็นคนคือถือของพ่อว่า
ครับ
ตั้งแต่พ่อก็ให้คือเขานะเออว่าจะมาหาพ่อน่ะ อืมให้นึกผัดให้คือถือเลย
ครับ
อืมให้ว่าคือหมูคือบ้านคือเมืองเขาเรื่อง
ครับปู่
ให้คือบ่คือบ้านคือเมืองเขาเงินขายคือเข้ากัน
ครับ
เออเป็นคนพิเศษพ่อต้องให้พิเศษหน่อย ถามว่าจะได้กลับมาอีกไหมหลังวันที่สิบหกช้าที่โครงการได้กลับมาหนึ่งคือยังมารับคารวะองค์ปู่ท่านนะลูกนะ
หลังวันที่สิบหกมันบ่ปู่
หลังวันที่สิบหกจะได้มาเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอเพราะว่าพ่อมีงานใหญ่นะพ่อมีงานใหญ่นะลูกนะอืมมีงานใหญ่อืม จะได้รำถวายอืม
หลัง วันที่สิบหกก็สิเป็นวันที่สิบเจ็ดตอนตัว
เออก็คือฉลาดใช่ไหมไม่ฉลาดถ้าต้องเครือฉลาดนี้แต่เก้าก็คือไปหอดพุ่นน่ะเขาให้แล่นรถหอดใช้กับโอ้ยบ่หอดหรือว่าใคร
ร้อยเก้าสิบ
เออ เออเรื่องรอยเก้าคิ้วมันก็ตายเขาละ
เก้าสิบ
ว่าใคร พ่ออืมมันก็ตายว่าระบาดอืม
ตายแล้ว
เรื่องรอยเก้าคิ้วมันก็ตายแต่เรื่องรอยคิ้วคิ้วหัวก็ทันอยู่ก็ เอาเปิดจังทัน
เดือนนี้
เออหลังว่าคือคลิปหกขันมาเข้าใจงั้ง
ครับ ครับผม
ให้มาต้องมาให้ได้
ครับผม
เออ ความก็อึ้งนั่งเดือนขึ้นก็อยากมามันบ่
เอา
มาได้เดือนเพิ่งมาได้อืมท้าซึกมาได้ลุงโลดถึงมาได้บ่เนาะบอกว่ามาอืดเถอะเนาะบ่
เอา ยังอีกหลายคนอยู่เด้ปู่เขาอยากมาอยู่ยังอีกหลายคนอยู่
บ่ เออ มาเทละคิว
ครับ อีกหลายคนอยู่เดี๋ยว
เออเดี๋ยวก็ได้มา
ปู่ ปู่ปู่อยากเบิ่งหำบ่ปู่
หามหนัง
หำทั้งหมดแล้วปู่
หามไงน่ะ
บ่
มันคนละหามหามใช้ มันไม่หลายหำบ่ลูกหนู
อำเสลิมพลแม่ปู่
ผู้ใดอีกถ้าเดี๋ยวพบเป็นผู้ใดอีกบ่
โอ้ย ดังคู่กับพอนิดพู้นแหล้ว
เออ
อย่างลูกใช้อย่างเพราะว่าได้เงินจะเถื่อ
เขาก็ทันมาเนาะเขา
อืม
เดี๋ยวเขาก็จะมาอยู่ดอกแต่ว่า
เออเพราะก็เห็นแต่แต่เงินขายคือข้างกัน
เพิ่นสิมีบุญวาสนาได้มาบ่บ่ปู่
คิดว่าสิได้มาอยู่ดอก
กักบ่ฮู้คือกันอืม
สุดอันตามอันพูดร้องเพลงกันตามใจแม่เถิดน้องแม่ปู่
บ่ฮู้จักอืม
อืมบ่รู้จัก
ผู้ใดคือไปตามใจเออถ้าบ่มีค่าดองเขาสิมาให้อืมเนาะเว้าบ่รู้เรื่องเรื่องลืมจักหำไหนมันหลายหำก็ว่าเขาไม่ได้ละเอียดแล้วบอกก็มีหำน้อยหำไงหำแหลอืมมันมีหำเขียวบ่ล่ะอืมมันหลายหำเด้ออืมเนาะ
มันมีหัน เขาก็ถามข่าวผมเรื่อยว่าผมมาหาปู่นี่
เออ เขาถามข่าวบ่
ครับ
คือเขาว่าจังไหนเนื้อ
ว่า
ด้วยไปวางคือคือ
ผมว่าเรื่องเรื่องถึงเท่าไหร่
นึกก็ตอบว่า คือคู่งวดจะตัว
ว่าได้อยู่ครับ
ให้พ่อเนาะนั่งธรรมดา
ค่ะ
นั่งธรรมดา
เออนึก
อ่าทัศบาลก็ได้ค่ะ
นำนำนำดาบพ่อ
นึกกะว่าถูกเลขคู่งวดถูกงวดละสิบเก้าบาทก็บอกเขาไปตัวจะปึกหลายอืม
เออ ครับ
อืม
ครับผม
เบาความจริงเลยนึกบอกเขาเลยว่า
ครับสิได้บอกเขาฟังอย่างนี้ดอก
ถูกงวดละสิบเก้าสิบเก้างวดนี่น่ะขั้นเขาถามบอกว่าจะคือเรื่องนี้เด้อ
อย่าบอกแห้งหลายอย่าบอกแห้งหลายผู้เขาสิอั้นเขาสิอั้น
เบาแห้งจังไหนว่าคอยกระโดด
เขาสิ
เขาสิอั้น
มาคักมาเนี่ยแล้วนึกเออเอาจะคือนึกเอาจะคือนึก
เอาแห้งหลายเอาละ เอาละ เอาละ ครับผม
งวดคือมาน่ะอืมบอกเขาว่าจะคือเด้อคันผู้ใดอยากมาน่ะนะ
ครับ
เออ เขาถือถามมือได้ว่าเนื้องวดว่าหาได้เท่าไหร่จะสิบเก้า
อืม
แต่ว่างวดนี้ให้นึกว่าจะคือเด้อ
ได้สิบเก้า
ครับ
ได้เท่าไหร่นึกได้เท่าไหร่จะสิบหกว่าจะคือ
อืม
เออ
ครับ
อืม
ได้สิบหกว่าจะคือเด้อ
ครับผม
เออ ว่าจะคือละเออคันผู้ใดอยากมาถึงมาท่านก็มาเออมาด้วยใจบอกเขาได้เด้อ
ครับผม
มาด้วยงบมาด้วยใจมาด้วยใช้ศรัทธาอืมทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดขึ้นได้
อ่า
ด้วยบุญบารมีน้ำการกินการท่านนะลูก
ครับครับปู่
โชคลาภกับมาน้ำการกินการท่านนั่นน่ะ
ครับ ครับผม
เฮาเฮ็ดด้วยใจบริสุทธิ์เนาะ
ครับผม
ทำด้วยใจบริสุทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะบังเกิดขึ้นได้นะลูกนะ
สาธุ
อืมนี่ก็มาด้วยใจเลยอืม
ครับผม
พอยางเครื่องมือแล้วน่ะเออหัวใจนี่ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละ
เก้าสิบ
โอ้ยเก้าสิบแล้วเนาะ
เก้าสิบเก้าคือเหมือนเดิม
ปลอดภัยบ่ล่ะปู่
เก้าสิบมันก็ปลอดภัยกว่าจังหวะปลอดภัยกว่าร้อยเจ็ดสิบกูคือ
ครับปู่
อืมปลอดภัยกว่าร้อยเจ็ดสิบนึกหัวจะเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบว่าจังคือละ
ครับปู่
หัวใจเต้นตุ๊บตับเก้าสิบเออพ่อว่าอยากให้นึกมาร่ำให้พอดูเรื่องหัวถึงมาหนูมาได้ปะ
ครับ มาได้
อืมหลังวันที่สิบหกให้มานะลูกนะ
หลังวันที่สิบหก
หลังวันที่สิบหกให้นึกมาร้องเพลงอืมร้องเพลงพ่อก็คือให้ค่าโตทุกดอกจะคลิปเก่าบาททุกดอก
ครับ ครับ
หรือว่ากระดาษไม่ให้ร้องฟรีหรอกเนาะ
ครับผม
พ่อจะปวดพ่อหรือลูกหลานพ่อบ่อึบ่อยากหรือ
ครับผม ครับ
แล้วนึกมาได้ตึบคนละคลิปเก่าคลิปเก่าคลิปเก่า
ครับ
อืมเนาะ
ครับผม
ได้เชื่อแน่นอนได้เชื่อแน่นอนว่าจะรับปากเพราะว่าจะมาใช่ไหม
ครับปู่
เออถ้ามาพ่อจะให้สิบเก้านะลูกนะ ให้สิบเก้าบาท
ปู่ปู่ผมบ่ได้มาผู้เดียวเด้ผมมากับสาวผมเดียวเนาะ
โอ้ยนะผมอยากอยากพอมาถามช้าของเหืองอีนางผมเหืองก็มา
เรา
ไม่มาไม่ได้พอไม่มาไม่ได้ต้องติดตามมาว่าทางนี้เออเอออีนางขายเหือนขอกราบคารวะอีพ่ออืมอีนางขายเหือนผมเหือนอีนางผมแดงอืมขายได้หลายอย่างเนาะเออ
ผมเฮียน
ผมเหี่ยขอกราบคารวะอีพอว่าท่านเปิดจังไหนเนาะอีพอผู้รูปรอว่าท่านหยอกพ่อน่ะ อืมเออเปิดจะโชคจะหมานบ่เนาะพ่อเปิดจะได้มาอีกบ่เปิดหยังคือบ่ได้มาพ่อจะให้มาอีกนะอีนางผมเหี่ยนนะถามว่านางผมเหี่ยนจะมีโชคใหญ่อยู่นะว่าโชคคือจะได้โชคใหญ่สมัยหึจะได้โชคใหญ่นะลูกนะอืมอีนางผมเหี่ยนจะได้โชคใหญ่ จะได้พาไอ้นึกขาคือทองกำมารำให้พ่อด้วย
สาธุสาธุครับปู่
พ่อก็ให้ค่าน้ำมันเหมือนเดิมอีนางผมเห็นว่าจะเอิญมากหรือ
ครับปู่
เติมน้ำมันหายไปคือขีดไปเติมไปเลยเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบนะลูกนะ
พิเศษแล้วบ่ปู่นี่
คือคือเก้าสิบไปกลับได้ ไปกลับได้ ของเธอแน่นอนนะยืมนะไป
ครับปู่
ครับ
กลับหัวนึกไปกลับหัวนึกอืม
เติมน้ำมันสุดนี่ ขี่ได้ฮอดวันที่สิบหกบ่ปู่
เก้าคลิปน่ะก็คืออะไรวันที่สิบหกกันโอ้
สาธุสาธุปู่
ก็บอกว่ามาหาผมหลังวันที่สิบหกน่ะเออมาแล้วลูกเด้อเอาให้ได้อืมมาให้ได้พบตกพงลงมาเลยบ่ต้องยากเพราะว่าพ่อเติมมามันให้แล้วเก้าสิบเก้าสิบ
สาธุสาธุปู่
โอเคเนาะ โอเคอีนังเดือนเพิ่นอยากมานะเออพ่อฝากไปทางบ่มีค่าน้ำมันบ่กันคือหกเนาะ
ครับปู่
ครับผม
คือหกฝากบอกเขานะอืม
ทราบแล้วครับ
เออ พ่อก็อยากฟังคือกันร้องเพิ่นเป็นอยู่คือคนคือเดือดเพิ่นเบาอีหลีกันพ่อบ่หูจักอีหลีนะ
สิบหกได้ฟังเดือน
เสียงคือ
พ่อบ่เคยได้ยิน
เสียงคือแม่ครูนี่แหละครับ
บ่
ครับ
มันคือบ่เคยเว้าให้พ่อฟัง
หุ่นก็คือ
หุ่นก็คือกันงามคือกันล่ะปู่
หุ่นก็คือกันงามคือกัน
บ่
ครับ
อืมเป็นผู้อ้วนๆนั่นติ
ครับ
อืมมันคู่กับอ้วนนี่แหละบ่จอยนี่แหละ
ครับ คือกันเลยเนาะปู่
เอาคือว่างาม มันบ่งามเด้อล่ะอ้วน
งามแบบอ้วนๆงามแบบอ้วนๆปู
หึ
งามแบบอ้วนๆ
เว้าความจริงบ่ได้
ครับ
มันมันงอกคือคือบ่
เอาความจริง
บ่ได้ย่องปู่บ่ได้ย่อง
เรื่อง หึหมอเออหันคนรูปรอก็คือนึกแมนรู้กับพอน่ะ
สาธุ
อืมคนรอเด้อพวกกันคือคนคนรอ เออคือพ่อก็รอคือแม่ครู่พ่อว่าบ่รอเด้อคือแม่ครู่อ้วนเอ็ดเปิดอยู่แล้วจังไงกะบ่งามอะเพราะว่าอ้วนเออก็จะเว้ารู้แล้วพอเข้ามาอ้วนเนาะมันคักมาแน่เนาะอืมมันเป็นแค่อย่างเนี้ยเนาะเออ ได้แล้ววันนี้ช้าคือทองกันอืมจะมาร่วมร้องเพลงเนาะ
ครับผม
ไปร้องเพลงมือแรงบ่
ครับ
อ้าวก็ชุบได้เจื้อกูดิ
มื้อนี้ล่ะจักหน่อยนี่ล่ะจักหน่อยก็สิไปล่ะ
เออถึงได้ร้องเพลงเขาถือให้ตื้อกูได้แหละนี่
ห้องห้องอัดแล้วไปห้องอัดแล้ว
เขาเสียติบอยู่
เขาถือให้ตื้อกูได้ในมือแรง
ครับ ครับผม
ประมาณสองสามทุ่มนี่ละเนาะสองทุ่มครึ่ง
ครับผม
สองทุ่มครึ่ง
ท่านบ่
สองทุ่มครึ่ง
ก็ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้สองทุ่มก็ได้หรอก
สองทุ่มครึ่ง
ครับปู่
อืมครึ่งครึ่งสองทุ่ม
จ้าไปก่อนแล้วล่ะปู
เออเออเออเอาก็คือปะโทหำถือให้ตื้อหลายอยู่ตัวละมือแรง
ก็เสียจังหวะเนาะสองทุ่มครึ่ง
เออ ประมาณสองทุ่มมันว่าลูก
จ้าปู
ปะโทหำก็คือแก่เงินรักใจสปอร์ตว่าคนละเก่าร้อยเจ็ดสิบเหมือน
เก้าร้อยเจ็ดสิบ
โอ้
เก้าร้อยเจ็ดสิบคุณเออหำปะโถเถอะเจ้าภาพแม่ใจสปอร์ตไม่คู่กันได้เหมือนเก้าร้อยเจ็ดสิบเหมือน
สาธุ สาธุปู่
ว่านึกเอาน้ำเขาเลยเด้อได้หรือหรอก
ครับเดี๋ยวจะละ
เออว่ามันเอาไปก็หายจับเมียเนาะ
โอ้
ว่าเอาจักเทื่อ
ปูเก็บเงินเนาะปู
เออได้ว่าหลายนึกว่ามือเมียว่าค่ะมึงจะพูดดูแลคือคือมึงจะพูดดูแลทั้งใจว่านึกอืม
ครับผม
โอเค ได้แล้วนะลูกนะ
ครับ
เออมือแรกไปลองลูกอืม
ครับ
จะได้ติ๊บคนละเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบนะ
ครับ
เออไม่คู่ก็ได้โรดก็ได้นึกก็ได้เนาะ
ครับ
โอ้สปอร์ตปะโทหามมาใจง่ายค่ะวะอืมเนาะใจง่ายมากเลยให้คนละเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบอืม
งานเกิดหันมาปู
ถือว่าไม่ลำเอียงเนาะอืมวันเกิดหามพ่อก็จะอวยพรเอาหำบ่มีขันให้พ่อผมหืมหำบ่
ครับผม
บ่ได้มา
มีขันเลยเนาะเออเดี๋ยวจะคุยกัน
ค่ะ
น้องบ่ได้มาเอา
เออ เขาง่ายอืม
มาแรง มาแรง
เขาค่าขางัวอยู่บ่หืม
ตั้งเวทีท่า
มาแรงมาแรง
บ่
เขาตั้งเวที
เอาตั้งเวทีท่า
เออพ่อก็คือไปเรื่องมือเรื่อง
เป็น
พ่อขึ้นไปเรื่อยให้มือ
กำลังไปสั่งเนื้องัวท่าปู่อยู่แหมปู่
มาเฮ็ดจุให้ก็เลย
โอ้ ตัวนี้แซ่บครับ
ครับ
เฮ็ดตับหวานให้เลย
ตับ ตับหวานบ่ปู่
ตับหวานตับหวาน
แซ่บครับ
ครับ
อืมบอกเขาหาให้กินเลย
ครับ
คือไปเรื่อยมือเรื่อง
อั่นปลาหำกำลังไปสั่งพกบีให้ปู่อยู่
บ่
ครับ
ห่วยไปแล้วก็หาพระเขาแล้วก็ให้พระคู่ทุบๆแต่ด้วย
ครับปู่
ทุบๆอืมมันจะจะได้
ครับ
ว่าพุ่มก็คือรู้หันพ่อปานได้ถึงมาว่าข้างปวดหลายว่าข้างว่า
ครับปู่
หันมาคู่มาแล้วมาคู่คือผู้งามว่าใช่อันว่าหากันน้องเลยเด้อ
ครับปู่
ง่วงว่าไม่คู่งามไว้เรื่อง
เออ
ครับ
อืมเออให้มันคู่ไปคู่คู่แค่ตัวมันบ่รู้คือเรื่องให้ให้มือบ่มือนะเอาหรือเขาป้าผมไปหาหมออื่นมาอืมมันบ่แม่นน่ะเออเอามันเนี่ยมันแม่นมาอืมแล้วท่านน่ะเอาไปซื้อมันมันบ่เด้อ
อืม อืม อืมบ่มีเลย
อันนี้
เอาไปทุ่มมือแรง
อ่า
งั้นหาพระเขาให้พ่อน่ะนะ
อ๋อ
อืมบ่แม่นอันนี้อู้อันนี้ก็บ่แม่น
อืม
บ่แม่นจักอ่านสิได้บ่น้อบาดอืม
อืม
อันนี้ก็มือสามตรงคุณก็ได้อืมนะคือนั่งนั่งนอนเก็บถามตัวตรงผู้ใดบ่ไปบ่ได้อืมเอาไว้ว่าอืมแล้วบอกแล้วผู้ใดบ่ไป
เออ
ว่าต้องไปทายหัวให้เขาเบิ่งก็เรื่อง
ว่าจะให้อยู่บ่ปู
ครับ
รักเอาเรื่อง
ครับ
อืมผู้ใดบ่ไปจ้างบ่ให้
เอาไว้เอาไว้อืม
ครับปู่
เอา FC ก็บ่ได้จ้ะปู่
บอกอาจารย์แล้วบ่ไปเนาะเอาพ่อประกาศอยู่ว่าให้ไปเนาะบ่ไปก็เรียกจะเลย
อืม อืม
บ่สนใจหรือบ่
ผู้เพิ่น ผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกเด้อปู่
เอาเมืองนอกบ่
จ้า
มันก็มือค่ายขึ้นแล้วก็คือได้ ค่ายบ่มือบ่ได้แล้วบ่คิวกันนี่เลย
อืม
อืมเนาะบอกตรงนึกตอบตัวสองคุณน่ะเรื่อง
ครับปู่
เออคันบ่มือค่ายน่ะ อืม เอออีนางวิยดาก็คือได้อยู่ดอกอืมอีนางอีนางเลยอืม ขอพอหลายคนอยู่นะ
ธิดาภาจ้ะปู่
เอออีนางคือดาพาวิยดาโอมาลิงอืมผู้ใดอีก
น่ารัก
อีนางนวรัตน์อืม
สมภารจ้ะปู่
นางสมภารอีนางอีนางเอาเออืม
อ่อน อ่อน
แล้วก็อีนางสมบังอ่อนเอมือว่ะอืม
นางเอมี่ จ้า
หลาย
ออนิชา
เออทั้งอ่อนทั้งค่าทั้งนกขุมอืมมีหลายคนเนาะลูกเนาะ
ลูกคุมตรงนี้เดี๋ยว
คำนกคุ้ม
เออ อืมนามสกุลเขาข้ามนกขุมมันน่ะ
นามสกุล
ข้ามโลก
เออเพราะบางคนสดบอกคือว่านกขุมมันน่ะเอออืมถ้าเป็นนกขุมเขาเอาไปราบเออ
เออ
เนาะอ้าวขันใครอีกอืมรายงานตัวมาด่วน อันนี้
FC ฝากมาปู
คือว่าอ๋องบอก
จ้าพี่อ๋องจ้าปู
เออ คือว่าอ๋องกับพ่อทองคูณนามบุพผาแม่หนูกันนามบุพผากะวิตาใช่ไหม
จ้า
หนังสืออย่างหน้าอืมเขียนถือว่าอะไรเขียนหนังสือนังปากเว้ย
จ้า เพิ่นเขียนวางสั่นเนี่ยปู
เออ นางมนทาวงฉาจันทร์อืมเนาะ
จ้าจ้า
อ้าวรวมบุญมาปากอีนังปากแว่มาอืมเอออีนังปากแว่ก็เริ่มมาถวายพรอืมอ้าวพ่อก็จะอวยพรให้นะลูกนะ
จ้าปู
ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึงหึงแล้วก็รวยๆอีนางปากแว่
จ้าปูสาธุ
ชื่อเรียกให้พ่อไปเลยนะ
ซื้อแล้วปูส่งแล้ว
บอกรำมือรำไรเรื่องนางปากแว่บอกว่ารู้เรื่องนี้บอกให้ชื่อชึบเก๊กชึบเก๊กชึบเก๊กกับบอกเขาหรือชึบเก๊กเอาไปละชึบเก๊ก
เอาแล้วปู
พ่อบอกว่าวงชึบเก๊กทำว่าคุณจะถามร้านถามร้านเอาถามร้านนี่เลย
สามล้าน
จ้าปู
สามล้านมาปู่
สามล้าน
เอาถามร้านนี่เลยเก๊กเก๊ก นึก
ครับ ครับผม
เอ้าเขาบอกบอกนึกว่า
ฮะอิหยัง
ชึบเกณฑ์อย่างนึกปาดพอเรื่องหัวนึก
บอกอยู่จ้ะปู่
บอก
บอกไปผมก็ได้ยินเบิดแล้วผมเขียนไปแล้ว
จ้า
บอก ร่องเครื่องเบงพอร่องเครื่องเบงหลังมาคือคือหกผมแข็งเลยครับคือหกเขียนครับเขียนครับเขียนครับสิบเก้ากับเขียนครับแต่ผมบอกเขียนสิบแปดตัวเดียวครับ
ครับ อยู่ที่เราคือว่าอัน
สิบแปด
ผมบอกเขียนตัวเดียวครับสิบแปดครับ
เนี่ยจะเขาอันนั่นนะ
ผมเขียนมาครับ ผมเขียนสิบหกครับแล้วก็เขียนสิบเจ็ด
แล้วก็เขียน
ครับ
แล้วก็ว่างไว้ครับ
สิบ
เขียนสิบเก้าครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าสิบแปดผมคือบ่เขียนครับ
เดี๋ยวจะเขียนดู
เออมันออกมันออกมาผมจ่ายครับเงินไปทุกอย่างเนาะเนาะ
คันออกมา
อืม
พอนี้ได้จ่ายมาปู่18
สิบแปดว่ะ
ครับ
คัดออกมาอ่ะผู้ใดจ่ายก่อน
มันบ่ได้ซื้อก็ได้จ่ายแล้วจ่ายเจ้ามือแล้วปู่
อ่ะบ่ได้ซื้อมันสิได้จังไง
18นี่ติปู่
มันก็ต้องซื้อให้ตัวจะสิได้
อื
แม่นจ้ะปู่
ม
ซื้ออยู่ดอกมันสิซื้ออยู่
ซื้อหรือเปล่าเออก็ฉลาดขึ้นจักหน่อยเนาะ
อืม
ออกป้องขาดมึงดูออกง่ายง่าย
ไล่ไปสิบสิบ
แม่นบ่แม่
ป้องขาด
สิบเอ็ดสิบแปดสิบเก้า
อืม อืม
เออไม่ได้ได้
อืม
อืมได้
อืม
เอาให้มันได้เนาะเอออะ
นะคะ
อันนี้ของใครลูกหืออันนี้นางสาวเพชรยุพาโคตร
เก็บ จ้า
เดี๋ยวได้กูกูเหี่ยวก็จะ
ปัดขาสามร้อยบาทนางนิพาพร
บอกเลยนะ
เกศชมสองร้อยบาทใช่ไหมอืมร่วมบุญมาเนาะ
จ้าปูเพิ่นมาขอเป็นลูก
ปวดเยี่ยว
ลูกเนาะ
จ้ามาขอเป็นลูกศิษย์ปู
บอกกูเนี่ย
เออเอาไปลูกคิดลูกหาพอเมื่อทุกผู้ทุกคนนะ
เนี่ย
จ้า
อืมเอาครับได้โชคได้ราบเรากลับมาร่วมบุญนะลูกนะ
จ้า
ทำบุญร่วมทำบุญด้วยกันอืมถือว่าเป็นบุญไง
จ้าปูซื้อเลขให้ปูล่ะปูผู้นี่
ว่าไปคือ
จ้า
ไปไปไปจองให้พ่ออีกได้รอบกันดื้อนะชิบเกตนะชิบเกตชิบเกตแล้วลูกเด้ออืม
จ้า สิบเจ็ดเอาหลายๆใบเลยเนาะปูเนาะ
เอาหลายหลายๆใบลูกให้มันได้สามล้านก็ยังว่าเนาะ
จ้า จ้าปู
ให้มันได้สามล้านนะลูกนะเอาหมดยัง
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วเนาะอืม
จ้ะปู่
เอาไปยืม
อันไหนครับ
เอาไปยืม
เอาตัวไหนครับปู่
โอ้ เอายืมเอาตอนนี้ว่ายืม
ครับ เอาครับปู่
ขณะนี้เวลาเท่าไหร่หืม
ขณะนี้เวลา4โมง35นาทีครับ
จะเอาตอนเที่ยงหรือจะเอาตอนห้าโมง
แต่ตะปูสิประทานโชคให้ครับ
เพราะว่าผมจะเวลาว่าทางเหนือเวลาพอบ่บอก
อ่า
งานธรรมะคือก่อน
เจ๊ก็จะม่วง
อือ สี่โมงกว่าบาท โอเค
สี่โมงกว่าบาทอิหยัง
เอาสามโมงสามสามโมงครึ่งปู่
สี่โมงกว่าบาทยัง
อ้าวงานธรรมะคือถาเนาะอืม
ครับปู่
ตัวลูกหลานคือคือใหญ่คือเสือจังโมงว่ะเอาสามโมงบ่
ครับ ครับ
สามสามโมง
เอาสามบ่ายอืม
โอ้บ่ายสาม
มาละสามบ่ายอืม
สามใบ
อืมเอาไปของคืนครับเป็นหยัง
จ้าปู่
บ่ายสองครึ่ง
ได้สองคือ
บ่ายสองครึ่งเขาจะให้ออกสิบเจ็ดนะลูกนะ
สิบเจ็ด
เจ็ด
เอาสิบเจ็ดฟันธงเลย
ฟันธง
สิบเจ็ดอืม บ่ายสามคือเอาสิบเก้า
ครับปู่
สิบเจ็ดและสิบเก้ามีแค่นี้ อ่ะแค่นี้เนาะ
ครับปู่
จ้ะ
อ่ะมือโชคมือรับมือโชคมือไม้เอาเรื่องเรื่องสิบหกอืมอ่ะโชคไม้รำรวยทาง
จ้าปู่
สาธุสาธุครับปู่
มือ เอาเจริญเจริญทุกคนลูกอืม